สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้านี้ก็อุณหภูมิก็ สิบสี่ องศาครับ อากาศเย็นครับ เย็นมาอีกแล้วครับ พาเบื้องต้นลิ้นจี่ต้นนี้ครับ ลิ้นจี่ต้นนี้ก็เริ่มออกช่อแล้วครับ อากาศหนาวมาเริ่มออกช่อแล้ว ครับ เป็นพันธุ์นอพอนึงครับ ลิ้นจี่หน้าบ้าน ที่มีอยู่สองต้นครับ หน้าบ้านหลังบ้าน ต้นนี้ก็เขียวใหญ่ครับ เขียวใหญ่ มะม่วงเขียวใหญ่ครับต้นนี้ครับ ออกช่อกันครับต้นนี้ ลิ้นจี่ ดกครับลิ้นจี่ต้นนี้ครับ ดกดก ก็พอได้กินครับ ฟางพูนก็จะเป็นอ่าต้น มะปรางครับ ฟางพูนเป็นต้นมะปราง ครับ ปลูกไปครับเป็นคนมักปลูก คลิปนี้ก็สวัสดีครับ